สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ ผลงานพานท้ายนะครับ วันนี้ก็จะ ได้ตามราคาสั่งนะครับ33มิลยาว15เซนนะครับ ถังนะครับ ก็33มิลครับ ตรงนี้เดินร่องให้15มิลนะครับ กันไว้นะครับแล้วก็อันนี้33มิลนะครับ อันนี้ก็เดินร่องสลับใส่สูบไว้ให้นะครับ ก็ ลูกค้าจะเอาไปประกอบเองนะครับตามนี้นะครับ ท้ายไม้ประดู่นะครับ สนใจติดต่อมาครับ พานท้ายก็รับทำนะครับ นี่ก็ ค้างงานเขานานแล้วครับ ก็กำลังเครื่องมือเครื่องอะไรพร้อมหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็เดินร่องเดินอะไรอยู่นะครับ ก็พานท้าย ก็สั่งได้นะครับจะเอางานดิดงานสีนะครับ อันนี้งานสีนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะส่งให้เลยครับ เจาะร่องให้เลยครับ แต่ว่า ร่องยึด ถังนี่ผมไม่ได้เจาะให้นะครับ ถ้าเจาะไปให้ แรกกว่าจะไม่ตรงนะครับ ก็เลยทำแบบนี้ก่อนนะครับ ส่วนตัวที่ล็อกสูบก็ไปเจาะเองเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าผมไป จัดการเองก็ถ้าผมเจาะให้กลัวจะไม่ตรงกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะส่งให้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ยังไงขอฝากผลงานด้วยนะครับชุดนี้จะเป็นท้ายไม้ประดู่หมดแล้วครับชุดหน้าก็จะเป็นท้ายไม้ประดู่หมดแล้วครับ ไม้สัก ไม่เอา มาทำแล้วครับ จบแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นไม้ประดู่กับ เป็นไม้อันเกตนะครับ ก็ ไม้เกตเนี่ยกำลังสั่งมานะครับ ถ้าไหนสนใจก็ติดต่อมาก่อนนะครับ ลองสอบถามดูครับว่างไหมว่างทำไหมนะครับ ถ้าพอมีเวลาก็จะทำให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขออนุญาต จะส่งให้วันนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะส่งให้ไปนะครับพานท้ายนะครับ ก็ ถ้าจะเอาไปประกอบเองได้หมดนะครับ ก็ถ้าเท่าไหนจะเอา พานท้ายไล่ไปประกอบขายก็มีและ มีราคาส่งให้นะครับ ก็2-3 จะคิดราคาส่งให้3ด้ามขึ้นไปนะครับ ถ้า1 ถึง 2ก็ผมคิดราคาเต็มนะครับ ยังไงขอฝากผลงานด้วยนะครับ พายมาดูนะครับ ร่อง19มิล1อันนะครับ แล้วก็ 14.5 มิลนะครับ2อันนะครับ ก็เป็นผมก็ไม่รู้นะครับ ลูกค้าจะเอาไปใส่ลำไรนะครับ ก็เลยแต่มีบางท่านสั่งมา19มิลสงสัยน่าจะเป็นลำอัดรูนะครับ ถ้าลำเหล็ก ใหญ่ขนาดนั้นหนักแน่นอนครับ ยังไงขอฝากผลงานด้วยเนาะ ตามนี้นะครับ ขอบคุณครับ